สวัสดีค่ะ ไปเก็บเห็ดมาแล้วนะคะ ก็มาถึงคราวทำความสะอาดเห็ดบ้าง มีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยแบบ มองแล้วแบบ <laughs> ไม่อยากให้ใครเลย นี่นะคะ เป็นเห็ดทั้งหมดที่เก็บมาได้ ที่บอกว่าไม่อยากให้ใครเลย เพราะว่ามีคนสั่งซื้อแล้วนะคะ ตั้งแต่ เห็ดยังหาไม่ได้เลย ตรงนี้นะคะ ถาดนี้นะ1 กิโลนะคะจำดอกนี้ได้ไหม แค่ดอกนี้ดอกเดียวนะ2 ดอกติดกัน หนักนะคะ สวยมากเลยอะดอกนี้สวยมากๆสวยแบบสุดๆเลยอะแบบ อยากให้ใครเลย เดี๋ยวเอาออกมาวางตรงนี้ ดินมันหล่นแล้ว แล้วก็ถาดนี้อีก1 กิโลนะคะ สังเกตไหม เดี๋ยว ปัดปัดปัด วาง <laughs> วางเหมือนเดิม นี่ ถาดนี้นะคะ หนักดอกนี้ดอกเดียวหนักมากๆ ส่วนถาดนี้นะ1 กิโลนะ จำนวนดอกมากกว่า เห็ดนะคะ ยิ่งแก่ยิ่งเบานะ เห็ดผึ้งแดง นี่ชนิดเดียวกันเลยนะคะ แต่ นี่เห็ดชนิดนี้ น้ำหนักเบานะคะ เห็ดผึ้งขาว เนี่ยพวกเนี้ยเบาแบบเบามากเลย จานนี้นะคะ เป็นของเราที่เก็บเอาไว้กิน มีดอกเล็ก อันนี้ไม่ได้เก็บมาแบบต่างหากนะ มันติดมานะคะ ไม่รู้ติดดอกไหนดอกนี้หรือเปล่า เวลาทำความสะอาดก็ต้องแยกเนาะ มันมีดินอยู่ข้างใน อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ติดมานะ รู้ติดอันไหนติดอันนี้มั้งเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ที่เหลือไว้กินนะคะ2 กิโล2 ถาดนั่นขาย แล้วเดี๋ยวจะทำความสะอาดนะคะสำหรับขายจะทำความสะอาดไม่เหมือนกินนะ แล้วก็อันนี้นะคะ ที่ทำความสะอาดเอาไว้เลือกดอกสวยสักหน่อย คือขี้เหร่ ขี้เหร่ไม่มากอะ่ะ เอาไว้เติมนะคะ ถ้าน้ำหนักมันขาด แต่ที่เราชั่งนี่1 กิโล1 ขีดกว่าทั้งนั้นเลยนะพ่อเฒ่าของพี่มิกอุปกรณ์นะคะ มีดเก็บเห็ดเพราะใช้แปรงของมันทำจากขนหมูป่านะคะนี่ แล้วก็มีดแกะสลัก ทำความสะอาดสำหรับขายนะคะ จะไม่เหมือนที่เราทำกินเองนะ เนี่ย ดอกอื่นมันไปกระแทกนะคะ ก็เลยช้ำเสียดาย พี่มิกบอกตอนเพิ่งเก็บสวยมากเลย ดอกนี้พี่มิกเป็นคนเจอ ที่ขายตำร้านนะคะ ไม่มีใครเอาดินออกนะ เขาตัดไว้แบบไม่ได้ตัดนะคะ เขาปล่อยไว้แบบนี้ เพราะเห็นเขาบอกว่ามันจะช่วยรักษาความสดของเห็ดได้มากกว่า ลูกค้าคนนี้นะคะ เป็นลูกค้า เกรดพรีเมียม <laughs> เราให้ราคาพิเศษนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วซื้อเยอะมาก ปีนี้กุ๊กไก่ยังไม่รู้เลยว่าเห็ดราคาเท่าไหร่นะยังไม่ได้สำรวจเลยนะคะ แล้วก็มีมาขายน้อยมากๆด้วยนะเห็นอยู่ครั้งหนึ่งตอนไปซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นเห็ดมาจากต่างประเทศนะคะ นี่ปัดฝุ่นออก แล้วก็เกลานิดหน่อย อุ๊ย กระแทกเขาทำไม ถ้าเราไปเจอที่ขาย ตามซุปเปอร์ตามร้านนะคะไม่มีแบบตัดนี่เลยนะไม่มีเลยนะ ก็จะเกลาให้แบบอุ๊ยตายแล้วลืม เกลาแบบไม่ได้เอี่ยมมากนะคะ คือเขาถูกใจมากเลยปีที่แล้วที่ขายให้เขานะก็ทำความสะอาดไปนะคะ เขาบอกแทบจะไม่ต้องทำเลยอะ
Bene, vai.
พี่มิกบอกว่าให้ทำสะอาด มากกว่าปกตินะกว่าลูกค้าคนอื่นนะคะเพราะว่าเป็นเพื่อนร่วมงานของพี่มิก Questo difficile amore.
No, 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 così va.
เป่าใหญ่เลยเอา ตกลงนะคะพี่มิกบอกทำความสะอาดให้ใกล้เคียงกับที่เรากิน เพราะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีของพี่มิกนะคะ ได้ค่ะได้เลย นี่มา เนี่ยเบามากเลยเห็ดผึ้งขาวนะคะ เพราะปีที่แล้วกุ๊กไก่ก็ทำความสะอาดให้นะอย่างดีเลยนะ เขาชอบมากนะคะ คนนี้ซื้อเยอะเลยอะ เกินครึ่งนะคะของที่ขายได้ปีที่แล้วรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะ200 ยูโรนะคะหรือ220ประมาณนี้นะ ทำอะไรนั้นอ้าวทำอะไร ทำอะไรลูกทำอะไร อ้อนแม่บอนนี่อุ้ย <laughs> อ้อนหนูจะให้แม่จับเหรอลูกให้แม่จ๋าจับเหรอ น้อย อ๋อขอความรัก มาทำความสะอาดเห็ดต่อ เดี๋ยวรอป๊าป๊าลูกบอนนี่เอาอย่าเลียขาแม่ ทาครีมเอาไว้ มาดมดมบอนนี่ก็รู้แล้วนะเหม็นครีม จ้องจะเลียขาบอนนี่เนี่ยขี้อ้อนมาก จีโน่นอนอยู่ข้างนอกนะคะ น่ะไปหาป๊าป๊าไปไปละ Vuole un po' di coccole.
Vieni, amore. Bonnie. Bonnie. Bonnie.
โอ้เช้านี้สนุกกันมาก สนุกมากๆ ไม่คิดเลยว่าร้างการหาเห็ดมาพักใหญ่จะได้เห็ดเยอะในเร็วอะไรเขาเรียกอะไรนะ เร็วขนาดนี้นะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลย แต่สนุกมากเลยอะ ถึงคราวพี่เบิ้ม พี่เบิ้มของกุ๊กไก่ ตอนเจอนี่นะขอบอกเลยว่าแบบ หันไปเห็นนะตกใจเลยอะแบบโอ๊ยตายแล้ว คือแบบใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้มีหญ้าเยอะคลุมอะไรเลยอะไม่มีใครมองเห็นเลยอะ เขารอเราอยู่ นี่ คือแบบ มีคนไปถึงก่อนเราอะคือแบบมองกันไม่เห็นเลยเหรอ แล้วก็มีคนเดินมาจากตรงนั้นด้วยนะ คือแบบโอ๊ยตายแล้วตายแล้วตื่นเต้นหนักอึ้งเลยนะคะ สวยมาก สวยงามที่สุด <laughs> ฉันอยากสตาฟเธอไว้จังเลย เดี๋ยวปัดดีๆ อันนี้จะไม่แยกออกจากกันนะคะ เดี๋ยวมันไม่สวย สวยงาม สวยงาม เคยมีคุณผู้ชมบอกนะคะว่าจะทำยังไงเนี่ย ว่าให้เอาเชื้อ มาทำเชื้อนะคะ มันทำไม่ได้นะคะ มันไม่มีวันขึ้นนะคะ เห็ดผึ้งเนี่ยเขาขึ้น เขาเลือกที่ขึ้นนะ ตามรากต้นไม้ แต่ละชนิดเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเราเอามาไว้สนามหญ้าบ้านเรา มันไม่มีวันขึ้น เอามาทำเชื้อให้ตายยังไงก็ไม่ขึ้นนะคะ เห็ดเนี่ยมันจะเกิดเพราะว่าสภาพอากาศ สภาพดิน สภาพป่าคือต้นไม้นะคะ มันมีความสัมพัทธ์กันนะ เขาเรียกความสัมพัทธ์เนาะ กับ ใช่ป่ะ กุ๊กไก่พูดถูกป่ะเนาะ ไม่อยากให้ใครเลยอะ ดอกเนี้ย ไม่อยากให้ใครเลยจริงๆ ไม่อยากแม้กระทั่งขายเลยอะ Quanti grammi hai pesato?
Codesti? 400.
พี่มิก
400 e qualcosa.
บอก4 ขีดกว่านะคะ
È bello pinato questo, è bello un po' rossi, che lo sa, sono più pesi.
È ancora giovane, è più pesante.
Certo, quello lì che ho trovato io è già non è vecchio, ma è più vecchio, un giorno più minimo.
นี่นะคะรากต้นไม้ นี่เห็นไหม
Forse anche due. Bonnie, vieni, vieni, Bonnie, vieni,
โอ้ดินตรงนี้หนาเลย
su, vieni, Bonnie, vieni, vieni.
แล้วเราทำความสะอาดในป่าก็ไม่ได้นะคะ คนเยอะ ไม่งั้นเราจะไม่มีวันทันคนอื่นนะคะ เก็บเห็ดที่นี่มาเก็บสบายใจแบบเก็บไปนั่งทำความสะอาดไปไม่ได้นะ คือชาวอิตาเลียนเนี่ยแบบโห คือกุ๊กไก่ไปเป็นคน คือเกิดมาเนี่ยแทบไม่เกลียดใครเลยนะ ไม่ชอบใครนี่ยังมีน้อยมากนะคะ แต่ช่วงเก็บเห็ดเนี่ยเกลียดชาวอิตาเลียนมากเลย <laughs> ไม่ชอบเลย คือแบบ แต่มันก็ตื่นเต้นนะ ความสนุกมันก็อยู่ตรงที่ว่าแย่งกันเก็บเนี่ยแหละ แต่รู้สึกแบบถ้าไม่มีมันจะดีกว่าไหม แต่ว่ามันก็ตื่นเต้นเพราะมีคนคอยแย่งกันเนี่ยแหละ โอ้โห ตอนที่ไปถึงนะ ที่มีคุณตาสองคนนั่นนะคะ โอ้โห แบบรู้สึกฉุนคุณตานิดๆนะ เห็นเราก้มๆเงยๆเก็บเห็ด ไม่ไปไหนอะวนเวียนอยู่แถวนั้นอะหามั่ง นึกแล้วก็ฉุนๆ แต่นึกแล้วก็อ๋อ เอาเถอะค่ะ ถ้าเราแก่ขนาดนั้นเราก็อยากหาได้เหมือนกันเนาะ ใจเขาใจเรา แต่มันสนุกจริงๆนะคะ หาเห็ดที่นี่ จะมัวมาแบบตั้งกล้องตัดขา คือมันไม่ได้อะมัน ไม่งั้นเราก็ไม่มีวันได้เห็ด เยอะขนาดนี้นะ โห เป็นหลุมๆเยอะมากเลย พี่เบิ้มเนี่ยทำความสะอาดยากเหมือนกันนะ เวลาเราเห็นคนอื่นแล้วเราไม่ชอบ คนอื่นเขาเห็นเราเขาคงไม่ชอบเหมือนกันเนาะ มันจะมาทำไมกันนะ คนอื่นก็คิดเหมือนกันทุกคน เบื่อเจอคนอีกแล้ว <laughs> เราเห็นเขาเราก็เบื่อเขา เขาเห็นเรา เขาก็เบื่อเราเหมือนกัน <laughs> พอกันเนาะ แย่งกันนะคะ สนุกไปอีกแบบนึงอะไม่งั้นมันก็จะไม่แบบตื่นเต้นเนาะของอะไรที่แบบไม่แย่งกัน ไม่มีค่า อย่างเก็บเห็ดหนังไก่นี่คือแบบไม่ตื่นเต้นเลย แต่เก็บเห็ดอีกเห็ดหนึ่งนะกุ๊กไก่ตื่นเต้นนะคะ เพราะมันอร่อย แล้วตอนนี้ติดใจด้วยนะ ไม่เคยกินไม่เคยเก็บเลยนะคะ คือเห็ดดำขาส้ม เก็บครั้งแรกเมื่อปีที่แล้ว ขอบอกเลยว่ารสชาติมันอร่อยมากนะสำหรับกุ๊กไก่นะ มันจะออกกรุบๆนิดๆนะคะ แล้วก็ ทำอะไรกินก็อร่อยอะ่ะ เคยเอาไปลาบ เอาไปใส่ต้มยำก็อร่อย ยังมีอีกแพ็คหนึ่งเลยนะ ในช่องฟรีซนะคะ มีเพื่อนแนะนำมาเพื่อนเขาเคยไปเก็บ ชาวอิตาเลียนไม่ค่อยเก็บนะ เพื่อนคนนี้นะคะสามีเป็นชาวอิตาเลียน สามีพาเข้าป่าเก็บเห็ดเหมือนกัน แต่สามีเขาอะ ชอบเก็บ แล้วตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วนะคะ เขาไปทำงานต่างประเทศ เขาก็เลยบอกกุ๊กไก่ถึงสถานที่เก็บเขาบอกมีเยอะมาก แล้วคนไม่ค่อยเก็บด้วย เดี๋ยวปีนี้จะไปนะคะ บอกพี่มิกไว้แล้วว่าฉันอยากไป เพราะมันอร่อยแถวบ้านเรามันมีน้อยอ่ะ เพื่อนบอกที่นั่นนะบอกมีเป็นตันๆอ่ะ เลยอยากจะไปดูนะคะ อร่อยจริงๆนะเห็ดดำขาส้มนะคะ ไม่เคยได้ชิมไม่เคยได้อะไรเลย เพิ่งได้ชิมเมื่อ ปีที่แล้วเลยติดใจเลย นั่งทำไปดมเห็ดไปนี่ หอม เห็ดผึ้งนะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นนี่คือไม่ชอบเลย ถ้าใครชอบก็คือแบบอร่อยเลยนะ น้อยคนนะคะที่ไม่ชอบกินเห็ดผึ้งที่นี่นะ อุ้ยพี่เบิ้ม พี่ต้องจากลาเจ้าแล้ว โอ้ยตายแล้ว คือแบบไม่อยากให้ใครเลยอะ Non voglio dare a nessuno
E che ci fa? Lo imbalsami?
<laughs>
No.
โอ้ย
No.
ตึดึงตึดึงตึดึง ลูกแม่
No.
บันนี่จ๋า อ้อนป๊าป๊าเหรอลูก ฮะ หนูอ้อนป๊าป๊าเหรอคะ บันนี่ชอบนอนบนขาพี่มิกบ่ายๆเนี่ย โอ้ได้ยินเสียงมาม่าจะมาเหรอ โอ้ amore mio Amore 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 mio.
ทำงานต่อทำงานต่อนะคะ เนี่ยกุ๊กไก่เป็นคนทำอะไรช้าเพราะแบบนี้นะ คือทำไปเล่นแมวไป อย่างที่บอกว่าตัดต่อวิดีโอนะคะ บางคลิปนะ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง ถ้านั่งทำจริงๆไม่ลุกไปไหนนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จแล้ว แต่ว่าบางทีก็ลุกไป ทำนู่นทำนี่บ้าง เล่นแมวบ้างนะคะ ผ่อนคลาย จะให้มานั่งทำอะไรติดโต๊ะตลอดเวลามันก็ เป็นไปไม่ได้เนาะ แมวเดินมาอ้อนสักหน่อยก็จับแมวมาอุ้มหน่อย ลูกเดินผ่านมากระตุกผมเปียลูกเล่นสักหน่อย พี่มิกเดินผ่านมาก็ตีพุงพี่มิกเล่นอะไรแบบนี้ <laughs> กูกลายเป็นอย่างนี้จริงๆนะ อารมณ์ดี อารมณ์ดี หาแกล้งนะคะ คนอื่นจะได้อารมณ์ดีไปด้วย แมวเขาก็ชอบนะ ไม่งั้นเขาไม่มาอ้อนนะคะ ให้อุ้มเขาให้กอดเขาชอบเหมือนกัน ได้อีกหนึ่งดอกนี้ง่ายมาก ดอกไหนที่เปื้อนน้อยๆแห้งๆนะ ดูหมวกนะคะ แตกลายงาเลยอะ ขาก็ลาย ดอกนี้น่ารักมากๆอะ อ้วนๆ เตี้ยๆนะคะ น่ารักมาก เจ้าเตี้ย พี่เตี้ย น่ารักอ่ะ มันปุ้มปุ้ยเนาะ เนี่ยดูสิ ดอกไหนมันน่ารักกว่ากันนะ น่าเอ็นดูอ่ะ ตรงนี้อาจจะแหว่งไปหน่อย มา นี่ คุณหลอกดาว ตาเอ๋ เอามาแต่เล่น ทำความสะอาดแล้ว พี่มิก มองหน้าแล้วก็ส่ายหน้า
Eh,
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรอ่ะ โอ้ เห็นปะล่ะ ความติงตองเนี่ยนะ จะบอกให้นะ มันทำให้คนอื่นหัวเราะเรา แล้วก็ทำให้ตัวเราอารมณ์ดีด้วยนะคะ บางคนอาจจะมองว่าไม่เต็มบาท ล้นบ้าง เกินบ้างอะไรบ้าง แต่ถ้าเรามองอีกแง่หนึ่งนะ มันทำให้ตัวเองอารมณ์ดี แล้วก็ทำให้คนอื่นอารมณ์ดีด้วย เพราะฉะนั้นเราเลือกที่จะทำตัวติงตอง ล้นๆ ขาดๆ หรือว่าเราจะทำตัวแบบซีเรียส แต่นิสัยกุ๊กไก่ก็ไม่ใช่คนซีเรียสอยู่แล้วนะ อุ้ยไม่ได้หมายความว่าไม่ใช่คนจริงจังนะ เป็นคนจริงจังที่จะทำอะไรต่ออะไร ถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรนะคะ แต่เมื่อถึงเวลาผ่อนคลายเราก็ต้องผ่อนคลายเนาะ เนี่ยเราอยู่กับของที่เราชอบเราก็มีความสุขไปกับมันเนาะ น่ารักดีออกอะ ล้างงามงาม พี่มิกอะเขาเป็นคนซีเรียสนะนิสัยเขาโดยแท้นะคะ ไม่ค่อย ล้อเล่นไม่ค่อยอะไรเวลาเราล้อเล่นก็ รับมุกไม่ทันแบบเนี้ย แต่พออยู่กันมาจนชินแล้วก็แบบ ขำ เห็ดชนิดนี้นะคะเห็ดผึ้งขาว กลิ่นแรงกว่าเห็ดผึ้งแดงนะเนี่ยกลิ่นไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ ต้องแก่ๆบานๆนะคะจะหอมเจ้าเห็ดผึ้งแดงเนี่ย แต่ถ้าเป็นฤดูหนาวนะ ไม่หอมเลย ไม่ใช่ฤดูหนาวปลายฤดู เก็บเห็ดก็คือฤดูใบไม้ร่วงนะคะย่างเข้าฤดูหนาว เห็ดจะไม่ค่อยมีกลิ่นละช่วงนั้น เพราะว่าอากาศมันเย็น หอมจัง แม่กุ๊กไก่ไม่ชอบนะคะกลิ่นเห็ดผึ้งแม่บอกเหม็นเวียนหัว นี่ได้แล้วพอละมั้ง นี่นะคะทำความสะอาดเสร็จแล้วถาดเบิ่มเริ่มเลยสำหรับลูกค้าคนพิเศษนะคะทำความสะอาดมากกว่าปกตินะเนี่ยเหมือนกับที่เราทำกินเลยนะขาดแค่ล้างอย่างเดียวนะคะห้ามล้างนะคะเห็ดที่จะขายทำความสะอาดอย่างนี้ก็เยอะไปด้วยนะแต่พรุ่งนี้เขาก็จะมาเอาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นทำได้เดี๋ยวเอาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็ จะใช้ผ้า ชุบน้ำหมาดๆนะเหมือนเรามือเปียกน้ำแล้วเช็ดผ้านี้แบบชุ่มๆสักนิดนึงนะคะคลุมเอาไว้ไม่ต้องคลุมมิดนะคะกุ๊กไก่จะคลุมแค่นี้ นี่เดี๋ยวให้ทุกคนดูอึ๊บ นี่นะคะแบบนี้นะแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะส่วนชั้นล่างสุดเลย ไม่ใช่ในลิ้นชักผักนะชั้นล่างสุดนะคะ รอลูกค้าคนพิเศษมารับนะคะไก่ไม่ได้ทำความสะอาดให้ดูทุกดอกเนาะเฉพาะดอกที่สวยๆนะคะ มันทำความสะอาดยากอะแล้วก็นานเพราะดินมันเยอะเนาะเอาล่ะ ดีใจมากๆนะคะได้ไปเก็บเห็ดวันนี้ดีใจมากเลยเพราะว่าหลังจากร้างการเก็บเห็ดมานานแล้วได้เยอะเลยนะคะเดี๋ยวไปอีก เดี๋ยวไว้ไปเยี่ยมป่าอื่นด้วยมันจะค่อยๆทยอยเกิดนะคะ หวังว่าจะทันคนอื่นเขาเนาะ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ